มาร่วมรับฟัง Zoom Cloud Meeting ในค่ำคืนนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีผู้นำสูงสุด แล้วก็พี่ๆโค้ชรวมทั้งทีมงานทุกๆท่านนะคะ แล้วก็เพื่อนๆชาว The Nine Online ทุกๆคน วันนี้นะคะก็จะมาพูดคุยกันในหัวข้อสบายๆเนาะประมาณแบบแบ่งปันสิ่งต่างๆ สิ่งดีๆ เราจะมอบความรัก มอบสุขภาพดีๆ และมอบสินค้าดีๆ อะไรรับปีใหม่ให้กับคนที่เรารักบ้าง แล้วก็คนที่เป็นลูกค้าเราด้วย ถูกไหมคะ ทีนี้โค้ชแขกจะขอเกริ่นนำก่อนนะคะว่าก่อนอื่นเนี่ยตัวโค้ชแขกเองเนี่ยได้เข้ามาในธุรกิจนี้ได้ยังไง ซึ่งตัวเองเนี่ยก็เป็นคนที่ถามว่าเป็นนักธุรกิจที่ผันตัวเองมาจากผู้บริโภค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งโค้ชแขกเองเนี่ยไม่เคยทำธุรกิจประเภทนี้มาก่อน แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะทำ ปกติก็จะซื้อเขาใช้ ถ้าสมัครก็สมัครเพื่อซื้อใช้เท่านั้นเอง ซึ่งหลังจากที่ได้เข้ามาถามว่าตกกระไดพลอยโจรในธุรกิจนี้ไหม ก็คือคล้ายๆตกกระไดพลอยโจร เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าหลังจากที่ขับรถชนกับโค้ชนิ้วนางที่เคยแบ่งปันไปอะค่ะ แล้วก็ได้เข้ามาพี่เขาก็บอกว่ามีธุรกิจดีๆ อยากจะมาแนะนำ ซึ่งเราก็ไม่ได้คิดอะไร แต่เรารู้แล้วแหละว่าถ้าธุรกิจแบบนี้มันก็ต้องมีสินค้า แต่สินค้าธุรกิจของธุรกิจประเภทนี้อะค่ะ ถ้าสินค้ามันไม่เป็นรากแก้วอะค่ะ มันก็ไม่สามารถขายด้วยตัวของมันเองใช่ไหมคะ ซึ่งตัวโค้ชแขกเองเนี่ย หลังจากได้เข้ามาครั้งแรกเลยนะคะ ไม่รู้จักสินค้ามาก่อน แต่ได้มาฟังท่านอาจารย์อีท ซึ่งทุกๆท่านก็คงได้ฟังท่านอาจารย์อีท เวลาท่านพูดสินค้าแต่ละตัว ซึ่งแต่ละตัวที่ท่านพูดออกมานะคะ มันออกมาจาก inner ออกมาจากสิ่งที่ท่านได้ทดลองใช้หรือเอ่อเขาเรียกว่าศึกษาผลิตภัณฑ์มาอย่างดี และเป็นเหมือนผู้เชี่ยวชาญของบริษัท เอ็ม แอล วี ซึ่งแต่ละตัวเนี่ย โค้ชแขกเดินออกมาจากห้องประชุมอะค่ะ ห้อง ห้องที่เขา present สินค้ามีความรู้สึกว่าตัวสินค้าแต่ละตัวเนี่ยมันแทบจะลอยออกมาในหัวสมองเลยเลยว่าตัวเราเองเนี่ยไม่คิดว่าจะขายให้ใครหรือไม่ได้คิดอะไรเลย คิดแต่ว่าเราต้องลอง เพราะว่าสินค้าถ้ามันดีขนาดนั้น ส่วนประกอบ ingredient ต่างๆนะคะ ออกมาแต่ละตัวเนี่ยดีมากๆเลย ซึ่งโค้ชแขกก็จับสินค้าแต่ละตัวว่าจะเอาตัวไหนไปใช้บ้าง ซึ่งไม่ได้คิดว่าจะเอาไปขายเองจนได้เอาสินค้านั้นกลับมาที่บ้าน กลับมาเสร็จก็ยังไม่กล้าเอาเข้าบ้านนะคะ เพราะว่ากลัวว่าคนที่บ้านนะคะ จะว่าซื้ออะไรมาเยอะแยะ เพราะตั้งแต่ตอนแรกเขาก็บอกว่าถ้าไปอ่ะอย่าซื้อสินค้ามาเยอะ ถูกไหมคะ ทีนี้หลังจากที่เราได้ใช้สินค้าปรากฏว่าผ่านไปแค่ แค่ไม่ถึงอาทิตย์นะคะ คือปกติโค้ชแขกจะเป็นคนคนอ้วน ช่วงช่วงที่ไปอยู่ไปเจอธุรกิจนี้ก็จะประมาณหนักประมาณ เจ็ดสิบจุดเจ็ด ถูกไหมคะ แล้วทีนี้หลังจากที่นำสินค้ามาใช้ก็จะมีกลุ่มพาซิโอ ซึ่งตั้งแต่เด็กจนโตมาจนอายุจะ สี่สิบ อยู่แล้วถูกไหมคะ โค้ชแขกไม่เคยล้างลำไส้เลย ไม่เคย big cleaning ระบบทั้งร่างกายแล้วถามว่า อาหารเสริมทุกตัวที่จะ ที่จะกินเข้าไปในร่างกายนะคะ ไม่เคยคิดที่จะกินสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปในร่างกายมีความรู้สึกว่ามันเป็นยา เราทำงานที่โรงเอ่อโรงงานผลิตยาถูกไหมคะ มันก็จะมี สารเคมีต่างๆ หรืออะไรที่มันไม่ควรเอาเข้าไป แล้วก็คิดว่าเรากินอาหารที่มันเป็นธรรมชาติมันก็เพียงพอแล้วถูกไหมคะ ซึ่งความคิดของโค้ชแขกหลังจากที่ได้ทานผลิตภัณฑ์เหล่านั้นเข้าไปอ่ะ มีความรู้สึกเปลี่ยนไปเลย เพราะคือนักบัญชีนะคะ มนุษย์ป้า มนุษย์ป้าที่ใส่แว่นตา หน้าแก่ๆ คือทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งความจำอะไรมันเริ่มใช้เยอะ มันเลอะเลือนถูกไหมคะ มันเลอะเลือนเสร็จหลังจากที่เราได้ใช้ไม่ว่าจะเป็น ตัวบล็อกแป้ง ตัวลดน้ำหนักควบคุมน้ำหนัก แล้วก็ตัวพาซิโออะค่ะ ที่ได้ทานเข้าไปเนี่ยทำให้น้ำหนักเราลดลง เริ่มลดลงผิวพรรณผ่องใส ส่วนตัวเมอร์ซี่นะคะ ที่ได้ใช้น่ะ ก็ทำให้หน้าตาเราแต่ก่อนทาแป้งทาไปเถอะทั้งวัน แป้งเนี่ย ซื้อมาตลับหนึ่งอะค่ะ ใช้ไม่ถึงเดือน โปะแล้วโปะอีกไม่ค่อยอยู่ ถูกไหมคะ เวลาจะออกไปพบ หรือพบลูกค้าหรือ present งานบางทีจะมีรับงานนอกด้วยใช่ไหมคะ ต้องพยายามสวยมากๆ ซึ่งมันก็สวยได้แค่นั้น เป็นมนุษย์ป้าหน้าหน้าแก่ๆเท่านั้น ซึ่งหลังจากที่ได้ใช้ มาประมาณสองอาทิตย์ผ่านไปคนทัก คนเริ่มถามว่าใช้อะไรบ้าง จนน้องที่ทำงานเอ่อ ที่นั่งด้วยกันนะคะถามว่าใช้อะไรบ้าง เราก็เริ่มแบ่งปันและหยิบจับสินค้าออกมาให้เขาได้ทดลองใช้บ้าง ซึ่งตัวน้องเองอ่ะก็ได้ใช้คือน้องเขาเป็นคนที่ท้องผูกถูกไหมคะ ก็ได้ใช้ พาซิโอ แล้วก็ตัวแค่ครีมไข่มุกกับโฟมอะค่ะ หน้าน้องเขาเปลี่ยนไปเชื่อไหมคะ จุดจุดที่ทำให้แขกประทับใจมากๆ คือน้องคนนี้จากคนที่เป็นนักบัญชีเหมือนกัน ซึ่งเป็นลูกน้องเองอ่ะเขาหน้าหน้าเขาแบบเป็นสิวแล้วมันมาก เวลาเขาจะออกไปพบผู้คนเขาจะขาดความมั่นใจอย่างมาก หลังจากที่เขาได้ใช้สินค้าไปนะคะทำให้ เขาบอกว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปมาก ไม่ต้องไปพบแพทย์เรื่องสิว แล้วเขายังมีแฟนถูกไหมคะ หลังจากที่เขา เพื่อนๆลองคิดตามนะคะว่าคนที่ขาดความมั่นใจใส่แว่น พอดีวันนี้ไม่ไม่มีภาพน้องเขามาโชว์เนาะคนที่ขาดความมั่นใจไม่ใส่แว่น แล้วก็เวลาจะพูดอะไรแต่ละคำเปล่งออกมา ขาดความมั่นใจโดยสิ้นเชิงแต่สินค้าของเราอะค่ะ สามารถทำให้เขา ลุกขึ้นมาแล้วก็กล้าที่จะเดินออกไป จนทำให้เขา เอ่อ กล้าที่กับเหมือนกับว่ามีผู้ชายดีๆเข้ามาในชีวิตเขา ซึ่งตัวโค้ชแขกเองเนี่ยก็ได้ เอ่อบอกแรงดึงดูดในการดึงผู้ชายดีๆมาให้เขาด้วยหลังจากที่ที่ได้เข้าคอร์ส The Nine Online อะไรต่างๆ ด้วยสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิต เชื่อไหมคะ มีผู้ชายที่แบบคิดเหมือนเขาธรรมะธรรมโมขอเขาแต่งงานด้วยซึ่งทำให้ชีวิตเราแบบมีความมั่นใจว่าจุดนั้นแหละเป็นจุดที่จะเปลี่ยนคือเราจะเป็นคล้ายๆว่าสินค้าเราเนี่ยนอกจากจะสร้างคุณค่าให้ผู้คนแล้วอะตัวเราเองอะเราก็ยังมันมันก็ดีกับจิตใจแล้วว่าแค่แบบบางสิ่งเล็กๆน้อยๆสินค้ามันไม่ได้แพงอะไรมากมายถูกไหมคะก็เป็นจุดหนึ่งที่ประทับใจและหลังจากนั้น ก็ได้นำผลิตภัณฑ์กลุ่มสุขภาพนะคะ กลุ่มออสโตวิกอรี่บาโคไทนะคะ ไปให้คุณพ่อคุณแม่ได้ทดลองใช้ เพราะว่าตัวเราเองเราคิดว่าเราใช้มาแล้ว มันได้ผลกับเราถูกไหมคะ ก็ได้นำไปให้ท่านทดลองใช้ พอท่านทดลองใช้เชื่อไหมคะว่าคุณแม่ของโค้ชแขกเองเนี่ย คือเขาอายุเยอะแล้วเขาจะปวดเข่านะคะ คือข้อเข่าเวลาเขาจะลุกจะนั่งอ่ะ คือเขาเลี้ยงลูกเจ็ดคนนะคะ คิดดูว่าแคลเซียมที่เขาใช้ไปน่ะ คนสมัยโบราณน่ะนมก็ยังไม่มีจะทานถูกไหมคะ ฟันก็แบบฟันที่จะเคี้ยวข้าวถามว่าถ้าให้เขาต้องกินผักผลไม้ เพื่อที่จะเอ่อนำเอนไซม์เข้าสู่ร่างกายมันก็ไม่มีอยู่แล้ว เพราะฟันเนี่ยแทบจะแบบไม่ได้หรอแล้วใส่ฟันปลอมได้ละคะ แบบมันกุดไปเลยอะตัวนี้ก็จะเป็นคือโค้ชแขกประทับใจมากๆ คือข้อเข่าของคุณแม่เนี่ยหาย แล้วอาการที่คุณแม่ขี้หลงขี้ลืมขี้ลืมบางทีนะคะ คือกรอกน้ำไว้ น้ำเนี่ยล้นทั่วบ้าน คือกรองน้ำหลังจากที่ทานบาโคไทไปนะคะ คุณแม่ก็แบบนึกนึกได้แบบคุณแม่แบบความจำดีขึ้นมาก แม้กระทั่งโค้ชแขกเองอะค่ะ เวลาทำงานอย่างเงี้ย แว่นตานะคะ บางทีเราเรานั่งทำงานไปแว่นสายตา เราเอาไปคาดไว้ที่ผมบางทีเรายังหาไม่เจอเลยแว่นตาเราหายไปไหน หลังจากที่ทานตัวบาโคไททำให้ เอ่อเขาเรียกว่าสภาพจิตใจเราก็ดีขึ้น การที่เราหงุดหงิดเวลาทำงานบัญชีมันก็จะมีงานเครียดหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งความประทับใจถ้าจะให้โค้ชแขกบรรยายนะคะ สินค้าแต่ละตัวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตโค้ชแขกอะแทบจะเครียดเออแทบจะคิดว่ามันพลิกชีวิตโค้ชแขก นอกจากจะเอ่อสุขภาพร่างกายดีขึ้น หน้าตาเปลี่ยน เหมือนหน้าร้านเปลี่ยนรายได้ก็เพิ่มเข้ามาในบัญชี แล้วยังสร้างคุณค่าให้ผู้คนโดยที่ไปแก้ปัญหาให้คนอื่นด้วย คนที่เขามีปัญหาเจ็บป่วยต่างๆน่ะทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ยังมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มแจ่มใสคิดว่าจะอยู่กับเราได้นานๆนะคะ ซึ่งโค้ชแขกเองก็อยากจะแบ่งปันให้มากกว่านี้ แต่ว่าอยากจะให้เพื่อนๆลองไปฟัง guest speaker ของเราวันนี้คือทุกๆท่านที่มาแบ่งปันวันนี้ค่ะ ก็มีความประทับใจไม่น้อยกว่าโค้ชแขกเลย ซึ่งคนแรกก็จะเป็นนักธุรกิจ The Nine Online หน้าใหม่ที่ไฟแรงมากๆ และคนนี้ก็เป็นคนที่โค้ชแขกชื่นชอบเขามากๆ แล้วก็เขามีความน่ารัก มีเป็นเขาเรียกว่าสาวสวยสาวสวยสาวสวยที่มีความมั่นใจอยู่แล้ว แล้วยิ่งมาพบกับธุรกิจ The Nine Online และสินค้าดีๆแบบนี้ มันยิ่งจูนคลื่นเขาเรียกคลื่นมหาชนที่จะหลั่งไหลเข้ามาหาน้องวดีอะค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองฟังน้องวดีแบ่งปันนะคะ ก็เตรียมปากกาเตรียมอะไรได้ก็เตรียมเลยนะคะ เพราะน้องวดีเขาจะมีเคล็ดลับดีๆในการขายสินค้า แล้วก็ดึงดูดลูกค้า ดึงดูดทีมงานมาให้เพื่อนๆเชิญน้องวดีเปิดไมค์ได้เลยนะคะ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของทีม The Nine Online นะคะ สวัสดีพี่โค้ชทุกคนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นวดีก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ น้องชื่อสุชาวดีสิงห์ทองนะคะ เป็นหัวหน้าทีมของจังหวัดสระบุรีค่ะ คือตอนนี้วดีก็ได้ทดลองใช้โฟมล้างหน้าค่ะ ตัวแรกนะคะ ก็รู้สึกประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยละค่ะ คือว่าวดีก็เคยเป็นสิวเยอะ เคยมีจุดด่างดำเยอะ มีรอยแผลเป็นเยอะค่ะ แต่ตอนนี้ก็ผิวหน้าขาวใสขึ้นเยอะเลยค่ะ ทาแป้งก็ติดหน้าดีมากเลยนะคะ อืม ก็ใช้โฟมของเราแล้วรู้สึกแบบดีขึ้นมากๆ เปลี่ยน เปลี่ยนไปเลยค่ะ เปลี่ยนไปจนตอนนี้ที่วดีถ่ายรูปนะคะ คือแต่ก่อนเนี่ยเวลาถ่ายรูปก็ต้องใช้กล้องฟุ้งฟิ้งนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องใช้กล้องฟุ้งฟิ้งกันเลยละค่ะ ใช้กล้องสดกันเลย ถ่ายกันแบบสดๆเลย หน้าสวยใส คือแต่งหน้าแล้วแบบจัดเต็มได้อะค่ะ กล้ากล้าท้าทายทุกแสงแดดเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือโฟมค่ะ ดีมากๆ โฟมล้างหน้านะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่วดีประทับใจมากๆอะค่ะ ก็คือ เอ่อ ตัวเอนไซม์นะคะ คือประทับใจยังไง คือเอนไซม์เนี่ยประทับใจมาก คือวดีเนี่ยทำงานหนักมาก ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน กลางคืนก็กว่าจะนอนก็ตีสองตีสาม ตื่นก็ตื่นก็ตีห้า ทำงานหนักมากอะค่ะ ก็อดหลับอดนอนนะคะ ก็ได้เอนไซม์ค่ะ ตื่นเช้ามาก็เทใต้ลิ้นเลย สักพักกินน้ำเยอะๆก็ช่วยได้ให้สดชื่นนะไม่โทรมด้วยค่ะ แล้วก็ใต้ตานี่ก็ไม่ไม่มีรอยดำรอยคล้ำเลยนะคะ ผิวก็สดใสมากๆอะค่ะ ตอนนี้ก็แบบรู้สึกดีมากๆค่ะ วันนี้ก็ น้ำหนักก็ลงไปด้วยนะคะ ทั้งเอนไซม์ทั้งดีท็อกก็รวมกันก็ดีมากๆอะค่ะ ก็วันนี้ก็มี สุดท้ายนี้ก็ขอการันตีนะคะ ว่าโฟมล้างหน้ากับเอนไซม์นี่คือแบบว่าช่วยช่วยให้ช่วยให้วดีแบบรู้สึกดีมากๆค่ะ ประทับใจมากๆค่ะ ค่ะวันนี้ก็มีเรื่องจะแบ่งปันกับพี่ๆน้องๆแค่นี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ น้องวดี ค่ะ เห็นไหมคะว่าน้องวดีได้ใช้สินค้าของเราแค่เพียงระยะเวลาแค่ไม่ถึงเดือนประมาณสองอาทิตย์เนาะที่ที่เคยได้คุยกันกับน้องวดีอะค่ะ แล้วน้องวดีมีความมั่นใจมากๆ แค่สินค้าที่น้องใช้อะค่ะ แค่โฟมล้างหน้าแค่หลอดเดียวมันก็สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนผิวหน้าเราให้ดีขึ้น แถมตัวเอนไซม์นะคะ ที่ถ้าเกิดใครที่ ทำ The Nine Online นะคะ ถ้ายังไม่ได้ลองสินค้าตัวเอนไซม์นะคะ บอกเลยว่าทุกท่านน่ะพลาดมากๆ เพราะว่าเอนไซม์นอกจากจะให้ ผิวพรรณหน้าตาที่ดีแล้วอ่ะ โค้ชแขกมองว่าสุขภาพร่างกายภายในทั้งหมดทั้งองค์รวมอะค่ะ คือตัวเอนไซม์ที่บอกว่าไปทำปฏิกิริยาเคมีในร่างกายของเรา ซึ่งจริงๆแล้วมันมีความสำคัญสำคัญมากๆ ถ้าเราขาดเอนไซม์นะคะ ร่างกายเราอ่ะก็จะอยู่ไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว ซึ่งตัวเอนไซม์เองเนี่ย ทำหน้าที่ยังไงก็คือแค่เรากินตัวเอนไซม์ตัวเดียวเนี่ยค่ะ สินค้าชนิดอื่นถามว่าอย่างตัวโค้ชแขกเองเนี่ย สินค้าตัวอื่นค่ะว่าลดลงด้วยซ้ำหลังจากที่ได้ทานเอนไซม์ก็อยากให้เพื่อนๆลองลองถามคนที่เพื่อนๆคนที่ชวนเพื่อนๆมาหรือศึกษาข้อมูลในในห้องอัลบั้ม ไลน์กลุ่มก็ได้นะคะว่าเอนไซม์ผลลัพธ์ของผู้ที่ใช้อ่ะเป็นยังไงบ้างและคนต่อไปนะคะอยากจะภูมิใจเสนอมากๆค่ะพี่คนนี้พี่ภูมินะคะพี่ภูมิซึ่งเป็นพี่ชายคนเก่งของเรานี่เองนะคะซึ่งท่านก็ได้ตำแหน่งขึ้นขึ้นตำแหน่งสตาร์ล่าสุดเลยนะคะเพื่อนๆลองคิดดูนะคะว่า หลังจากที่โค้ชแขกได้เจอ พี่ภูมิเจอครั้งแรกเนี่ยรู้สึกในคอร์สแต่ยังไม่ได้คุยกันจนมาเจอล่าสุดในงานที่มีมีทานข้าวกันนะคะพบหน้าพี่ภูมิครั้งแรกเรามีความรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ที่อายุแบบ หกสิบกว่าเกษียณแล้วอะแต่ใบหน้าของท่านนะคะเป็นสีชมพูเนียนแบบมันอมชมพูเหมือนเด็กเด็กที่เขาแบบมีสุขภาพดีมากๆอะค่ะมีความรู้สึกว่า ถ้าเกิดทุกๆท่านเห็นพี่ภูมินะคะแม้กระทั่งเพื่อนพี่ภูมิเองที่มาพบพี่ภูมิอะค่ะยังมั่นใจในตัวสินค้าถึงกระทั่งปิดไดมอนด์กันเลยทีเดียวเพราะว่าผลลัพธ์ที่พี่ภูมิใช้นะคะแค่ตัวเอนไซม์นะคะมันเปิดธุรกิจของพี่ภูมิได้มากมายมหาศาลอยากจะให้ทุกๆท่านลองฟังแล้วก็ ดูเรื่องราวของพี่ภูมิความเป็นมาเป็นไปในธุรกิจนะคะว่าพี่ภูมิเริ่มต้นจากตรงไหนค่ะเชิญพี่ภูมิเปิดไมค์แล้วก็แบ่งปันได้เลยนะคะ
ครับสวัสดีครับได้ยินไหมครับ
อ๋อชัดเจนค่ะพี่ภูมิ
ครับเอ่อต้องต้องขอบคุณโค้ชแขกด้วยนะครับที่แนะนำผมเชื่อโอ้โหผมลอยแล้วตอนนี้ หน้าอมชมพู
<laughs> ดีค่ะพี่ภูมิ
โอเคครับผมผมผมชื่อภูมิฤทธิพานะครับก็ก็เข้ามาสู่อย่าง The Nine Online มาสักสองเดือนได้นะครับเอ่อปัจจุบันนี้เป็นตัวแทนขายประกันชีวิตอยู่นะครับ แต่ยังมองเห็นธุรกิจตัวนี้คิดว่ายังทำทำอะไรได้ได้ได้สวยงามกับหลายๆคนที่ ไปงานเสริมหรือว่าไปงานหลักก็สามารถที่ทำได้นะครับในส่วนนี้เลยมองธุรกิจนี้เป็นสิ่งธุรกิจที่ที่น่าสนใจอย่างอย่างหนึ่งแล้วยิ่งเข้ามาอยู่ใน กลุ่มของ The Nine Online นี่บอกตรงว่าโอ้ happy มากแล้วก็ทำงานอย่างมีความสุขครับเพราะว่าเรามีทีมเรามีโค้ชมีท่านผู้พันมีหลายสิ่งหลายอย่างแม้แต่การแม้แต่ทั้งการเรียนรู้ทุกอย่างนี่ท่านผู้พันเอ่อ ได้ไปเอ่อเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกแล้วมาสอนเรานะฮะซึ่งผมว่าเป็นเป็นการโชคดีของของทีมงาน The Nine Online มากที่ได้ผู้พันเอกในส่วนที่มาสอนสิ่งดีๆระดับโลกนี้มาให้มามาแบ่งปันให้กับเราเอ่อเราทราบในส่วนนี้นะครับครับเอ่องั้นจริงๆแล้ววันนี้เอ่อจะเริ่มเริ่มสินค้านิดนึงคือจริงๆแล้วสินค้าตอนนี้ผมทานอยู่สามตัวคือพาซิโอนะฮะ เอ่อเอนไซม์แล้วก็เซนตินี่แล้วมีตัวหนึ่งเพิ่มมาคือกาแฟนะครับ ตัวตัวแซนนี่นี่ยังตอบโจทย์ไม่ได้เพราะว่าทานมาสักห้าห้าหกวันนะครับเลยยังไม่ทราบผลเออว่าเป็นยังไงส่วน เอนไซม์เนี่ยผมทานมาหมดไปแพ็คหนึ่งเริ่มแพ็คที่สองนะครับแพ็คหนึ่งก็สิบซองเนี่ย ที่เห็นคือตอนนี้ผมปกติผมมีโรคโรคเอ่อโรคความดันอยู่นะครับผมตอนนี้ผมผมไม่ทานแล้วสิบวัน ไม่มีอาการว่าเวียนหัวเลยครับ ไปวัดความดันนี่ก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแล้วก็ประมาณแปดสิบนะครับซึ่งมันถือว่ายังปกติอยู่นะปกตินี่สิบวันถ้าไม่มีความความดันนี่อาการมันจะมีอาการบ้างเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นผลนะฮะคือผมลองลองหยุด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 ในเรื่องเรื่องเอ่อเรื่องยาความดันเลยลองลองทานเอนไซม์ติดต่อกันเนี่ยทุกวันแล้วดูหยุดนอนผลสุดท้ายก็ความดันก็ไม่ได้ขึ้นอะไรนะครับนะส่วนพาซิโอนี่บอกตรงว่าผมเป็นคนธาตุหนัก นะฮะอย่างอย่างผมทานตอนเที่ยงคืนเนี่ยโทษนะครับผมถ่ายประมาณสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงเช้า แล้วมาสี่มาตอนสี่โมงเย็นอีกรอบหนึ่งครับวันหนึ่งกับสองรอบนะฮะ ก็เลยเลยรู้สึกว่าเออมันมันมันเบาแล้วมันรู้สึกว่าครั้งที่สองมันเบาไปเลยฮะเบาเหมือนกับว่าทุกทุกทุกอย่างทุกอย่างที่ที่เรา อึดอัดมานานในหลายหลายวันที่เราไม่ได้ถามเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเราเราเบาตัวขึ้นนะครับในส่วนนี้ เออเสร็จแล้วในส่วนของของตัว กาแฟนี่ครับบอกตรงว่าปกติผมเป็นคนทานกาแฟอยู่แล้วฮะแต่ว่าผมจะทานกาแฟสีดำผมจะไม่ชอบใส่พวกครีมพวกน้ำผมจะใส่นมอย่างเดียวนะครับพวกครีมพวกอะไรผมไม่ชอบใส่แต่กาแฟของของเราที่เป็นตัวตัวสายตานะฮะแค่เทซองใส่นะฮะกลิ่นมันก็จะหอมแล้วครับ คุณสามารถเทแล้วให้ใครดมดูได้เลยครับกลิ่นมันหอมมากที่พอ หน้าหน้าทานนะครับแล้วในส่วนสายตานี่เออผมผมยังยังยังคิดว่ามันบางอย่างมันสายตามันบางครั้งที่ปกติผมใส่แว่นจะใส่แว่นดูหนังสือแต่บางมีทานมานี่ลองลองลองถอดถอดแว่นตาดูมันก็ยังคือมันยังมันดีกว่าดีกว่าเดิมนิดนึงนะครับคือเห็นเห็นตัวหนังสือขึ้นมาบ้างนะครับ นะฮะทุกเมื่อก่อนเนี่ยจะจะถอดแว่นดูหนังสือเอ่อถ้าถอดแว่นดูหนังสือแล้วไม่ได้เลยแต่ตอนนี้ไม่ไม่ใส่แว่นดูเห็นชัดแต่ว่าไม่ใช่ว่าชัดมากนะครับยังจางๆอยู่แต่เริ่มรู้ว่าตัวเป็นตัวอะไรนะครับในส่วนนี้ซึ่งซึ่งเอ่อในในในส่วนผลิตภัณฑ์ของสินค้าของเอ่อ เอ็ม แอล วี นี่บอกตรงว่าผมว่าดีกับทุกตัวเลยนะครับถ้าที่ที่ผมผมผมเอ่อได้ได้ได้ขายส่งเพื่อนผมที่เป็นไดมอนด์ที่ล่าสุดเนี่ยก็ทานเขาก็บอกว่าเออในส่วน เอ่อการหลับหลับสบายหลับลึกนะฮะก็จะรู้สึกแล้วก็ ขอบตาที่เขาเคยเคยผ้าดำนิดหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าจะจะจะจางจะจางหายไปนะครับนะครับแล้ววันนี้ก็ขอขอขอแบ่งปันแค่นี้นะครับเพราะอยากเอ่อ เพราะไม่ได้ไม่ได้เตรียมตัวเพิ่งมารู้ทราบประมาณสี่โมงเย็นนะฮะก็เลยไม่ได้แต่ลักษณะนี้มาเตรียมตัวเท่าไหร่ครับก็ขอฝากมาให้กับทางโค้ชแขกต่อนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอขอบพระคุณพี่ภูมากๆนะคะ ซึ่งโค้ชแขกเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีความชื่นชอบแล้วก็ แอบดูการทำงานของพี่ภูมิอยู่ตลอดนะคะ รวมทั้งทีมงานของโค้ชอ้อยค่ะ ซึ่ง พี่ภูมิเองค่ะ น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับนักธุรกิจ The Nine นะคะว่าการเรียนรู้อะค่ะไม่จำกัดอายุเลย มันไม่มีวันหมดอายุ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถเข้ามาเรียนรู้การเรียนรู้ของเราแม้กระทั่งห้องซูมเองเนาะก็ยังไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น รวมไปถึงกระทั่งคอร์สต่างๆที่ The Nine Online ได้จัดหรือแม้กระทั่งความรู้ต่างๆที่อยู่ในโลกออนไลน์ค่ะ เราสามารถเรียนรู้ได้ฟรีๆเลย และมันยังสามารถนำมาต่อยอดธุรกิจของเราได้อีกนะคะ และก็ ขอแสดงความยินดีกับพี่ภูมินะคะ แล้วก็คิดว่าในอีกไม่นานนะคะ อาจจะมีข่าวดีสำหรับทีม The Nine Online เพิ่มมากขึ้นในทุกๆวัน ซึ่งทุกๆวันนี้ค่ะก็จะมีข่าวดี ที่กลุ่ม ไลน์กลุ่มทุกๆกลุ่มนะคะ ตอนนี้แบบตื่นเต้นมากๆเลย รวมถึงแบบ ที่ได้คุยกับหลายๆท่านนะคะ มีความเป็นไปได้ว่า The Nine Online ที่ทางผู้นำของเราได้ประกาศว่าปีหน้าเราทะยาน ห้าร้อย ล้านบาทแน่นอน ถูกไหมคะ ทุกๆคนเห็นภาพนะคะ ถ้าเกิดอย่างที่บอกว่าถ้าเราเห็นความรู้สึกมาก่อน ความจริงมาทีหลังเนี่ยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นถึงความเป็นไปได้ของ The Nine ธุรกิจ The Nine Online นะคะ ว่ามันมีความเป็นไปได้ค่อนข้างแน่มากๆ ถ้าสำหรับนักบัญชีที่พูดถึง ส่วนคนต่อไปนะคะ ที่จะมาแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชเสก ชัดเจนไหมคะ เหมือนเหมือนสัญญาณโค้ชแขกจะหายไปนะคะ ชัดเจนนะคะ งั้นก็ขอส่งไม้ต่อให้โค้ชพิพัฒน์เลยนะคะ เพื่อมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆชาวนักธุรกิจ The Nine Online ในค่ำคืนนี้ค่ะ เปิดไมค์แบ่งปันได้เลยค่ะโค้ช
ค่ะยินดี ค่ะค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้นำสูงสุดทีมโค้ชท่านผู้นำทุกระดับนะคะ นักธุรกิจ The Nine Online ทุกๆท่าน แล้วก็ยินดีต้อนรับนักธุรกิจใหม่ด้วยนะคะ ทราบว่าวันนี้มีมีเข้ามาในห้องซูมเราเนี่ยหลายท่านมากเลยนะคะ ช่วงนี้รู้สึกดีใจมากๆจริงๆค่ะ เพราะว่าจะมีนักธุรกิจที่ดี มีคุณภาพหลายๆท่านเลยหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทุกวินาทีเลย เดี๋ยวปิด diamond เดี๋ยวปิด star เดี๋ยวปิดอุ้ยแบบสนุกสนานถล่มทลาย ขอชื่นชมด้วยความจริงใจเลยนะคะ ขอแนะนำตัวเองนะคะโค้ชพิพัฒน์เนี่ยเอ่อบางครั้งบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนักธุรกิจใหม่นะคะว่าพิพัฒน์ ประวัติเดิมมาเป็นยังไงบ้าง จะเรียนให้ทราบสักเล็กน้อยนะคะ อดีตพี่พัฒน์ก็เคยทำงานประจำมาสามสิบปีทำงานเกี่ยวกับบัญชีนะคะ แต่ว่าวันหนึ่งอ่ะถูกลอยแพเขาบอกว่าบริษัทขาดทุนเนี่ยบอกวันนี้พรุ่งนี้ไม่ต้องทำไม่ไม่ต้องมาทำงานแล้ว ขาดจากกันเลยนะ ก็โอเค ถามว่ามาที่ The Nine Online เพราะอะไร เพราะว่าต้องการจะมาขโมยวิชาของ The Nine Online เท่านั้น เพื่อที่จะไปขายสินค้าที่ไปลงทุนไว้บริษัทหนึ่งก่อนที่จะมาที่นี่ค่ะ ก็คือสมัครสามร้อยห้าสิบเปิดบิลเดียว หกหมื่นห้าพัน เนาะแล้วก็ เดือนเดือนต่อไปยังขายของไม่ได้เลยอ่ะปิดวันนี้พรุ่งนี้รักษายอดแล้วเงี้ยอย่างเงี้ยทุกเดือนทุกเดือนรักษายอดครั้งหนึ่งก็ สามพัน กว่าบาทอย่างเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาบอกว่าเขาจะมีระบบในการเรียนการสอนมีนี่นั่นนู่นให้เราเยอะแยะแต่พอจริงๆแล้วอะ เขาไม่ได้สอนอะไรเราแบบเป็นระบบระเบียบอะไรเลยมีเพียงแค่ motivate แรงๆซื้อบ้านซื้อรถราคาแพงๆนี้นั่นนู้นแค่นั้น ก็เลยรู้สึกแย่ โห เคยมีคนเขาบอกพี่พัดว่าการทำงานกับคนเยอะๆอ่ะให้ระวังคำว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรนะก็พูดอย่างนี้อ้าวแล้วทำไมอ่ะงานอะไรมันก็ต้องเจอคนเยอะๆทั้งนั้นแหละ ทุกๆงานทุกๆอาชีพอ่ะคุณทำอะไรที่ไม่ไม่เจอคนบ้างเราอยู่ในครอบครัวมันก็ต้องเจอคนถูกไหมถ้าเรากลัวเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่ในถ้ำมืดๆคนเดียวพออยู่ที่ไหนมันต้องเจอทั้งนั้นแหละใช่ไหมจะกลัวอะไรอ่ะเขาก็คนเราก็คนย่นย่อหรือถูกไหมคะ แต่พอได้มาเรียนที่ The Nine Online อ่ะจริงๆอย่างที่บอกอ่ะคืออยากจะแค่ขโมยวิชาเท่านั้นแหละไม่ได้ทำหรอกคือมาเรียนนะประมาณสักสองเดือนมั้งเข้ามันทุกคอร์สไม่ว่าจะเป็น Take Off Remo เอ่ออะไรอ่ะเยอะแยะมากมาย The Change โอ้โหอันนี้ขาดไม่ได้เลยเนาะก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรียนไปเรียนไปเรามีความรู้สึกแบบนี้แหละที่เราอยากได้เฮ้ยทำไมเราไม่เจอแบบนี้เนี่ย มันมันรู้สึกโดยที่เราไม่รู้ตัวถูกไหม ซึ่ง The Nine Online เนี่ยจะมีผู้นำสูงสุดก็คือท่านผู้พันเอกนี่แหละค่ะ มันมันมีความรู้สึกว่า พี่พัฒน์เนี่ยรู้ได้ถึงความรู้สึกที่ว่าอันเนี้ยคือความรักมีความจริงใจที่มีผู้พันมีให้กับพี่น้อง The Nine Online ทุกๆท่านเลยมันมีมากกว่าเหนือกว่าคำว่าผลประโยชน์นั่นคือให้ความรักการแบ่งปันความจริงใจการเป็นผู้ให้ที่มันออกมาจากหัวจิตหัวใจอ่ะที่ต้องการให้พี่น้องของเราทุกๆคนน่ะมีชีวิตแบบ passive life จริงๆนะคะแล้วก็พี่พัฒน์มีความรู้สึกว่ารัก The Nine ตอนออนไลน์ตอนไหนก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันเมื่อก่อนเนี่ยพี่พัฒน์เนี่ยจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบพูดกับพูดคุยกับใครหรอกแต่ว่า หลังจากที่เราเราได้เข้าคอร์สได้อะไรเนี่ยเราก็จะชอบพูดขอให้ได้แทรกเถอะอย่างน้อยหนึ่งในนั้นต้องมีคำว่า The Nine Online สินค้า The Nine Online ทุกๆครั้งจนบางครั้งเนี่ยพอเราเดินเข้าไปปุ๊บเหมือนวงจะแตกกลัวเราขายของเราบอกอุ้ยเราไม่ขายของหรอก นั่งเหอะนั่งเหอะคุยกันแต่นึกในใจแค่ว่าวันหนึ่งเขาจะต้องมาพึ่งเราแน่นอนก็คิดอยู่แค่นี้ค่ะไม่เป็นไรเนาะทีนี้ในในความเสื่อมของคนเราอะร่างกายเนี่ยเซลล์อะพออายุมากขึ้นจะด้วยสิ่งแวดล้อมหรืออะไรก็แล้วแต่ความเสื่อมมันมาเยือนอยู่แล้ว แล้วยุคนี้สมัยนี้มันต้องพึ่งอาหารเสริมจริงๆซึ่งใครปฏิเสธไม่ได้เลย เราไปหาหมอถ้าสมมติว่าเราเป็นอะไรสักอย่างไปหาหมอเนี่ยหมอเขาจะอะไร เอายาให้เรากินทดลองอาทิตย์หนึ่งก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาใหม่ว่าคุณเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวถ้ามันไม่ถูกกับโรคนี้เดี๋ยวก็เปลี่ยนยาเปลี่ยนยาจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยถูกไหมแล้วมันเป็นการหาหมอเป็นเป็นการจ่ายเงินที่เราไม่สามารถที่จะต่อรองอะไรใดๆเรียกเท่าไหร่ก็ต้องเท่านั้นถูกไหมคะทีนี้โดยส่วนตัวเนี่ยก็จะมีเพื่อนนี่แหละที่มันเดินหนีคนที่แบบว่ามันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยพอเราเดินเข้าไปแล้ววงแตกแน่อะไรเงี้ยเนี่ยเขาก็มาปรึกษาเพราะว่าเขามีอาการคือ มีอาการวิงเวียนหัวมือสั่นแบบพาร์กินสันน่ะเขียนหนังสือนี่คือมันดิกดิกดิกเนาะแล้วก็เป็นไทรอยด์เป็นปวดเข่าปวดหลัง แล้วก็ร้ายแรงกว่านั้นคือปัสสาวะรดที่นอนเห็นไหม แล้วทำไงอ่ะหาหมอกินแต่ยากินแต่ยาเหรอเออโทรมาแนะนำแล้วก็เลยแนะนำตัวนี้เลยค่ะวิกตอรี่ตับไตหัวใจม้ามปอดการฟื้นฟูเนี่ยด้านภายในร่างกายเนี่ยกินเข้าไปเลยค่ะก็บอกเขากินแต่ว่าบอกเขาว่าเฮ้ยถ้ากินไปเนี่ยถ้ามันมีอาการคือคุณเนี่ยมีสะสมไว้หลายโรคเหลือเกินกินไปแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวนะถ้าเกิดมันมีอาการนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งขึ้นมาเนี่ยสักระยะหนึ่งแล้วมันจะหายไปเองปรากฏว่าเขากินไปได้สองสามวันโทรมาทุกวันเอ้ยไม่เอาว่ามันหิวน้ำทำไมมันคอแห้งทำไมมือมันสั่นปะเกาทำไมมันปวดขามันนี่นั่นนู่น จะคืนจะคืนสินค้าพี่พัฒพี่พัฒบอกโอเค ถ้าอยากหายกินต่อแต่ถ้าอยากจะคืนโอเคกินเท่าไหร่ไม่ว่าเอาสินค้ามาคืนคืนเงินเต็มจำนวนบอกเขาอย่างนี้ ก็นัดจะคืนจะคืนสินค้าคืนเงินกันปรากฏว่าก็ผ่านไปอีกสักสองสามวันสองสามวันเขาก็ยังไม่คืนเขายังไม่โทรมาอีกทีนึงปรากฏว่าพอกินไปได้ประมาณสักแปดหรือเก้าวันเนี่ยเขาโทรมาละเขาบอก ไม่คืนแล้วนะตอนนี้อาการต่างๆนั้นมันหายไปแล้วอะเขาพูดอย่างนี้เออเขาบอกว่าโหทีแรกเขาก็มีความรู้สึกว่านี่นะนู่นอันนั้นคือมันเป็นการปรับสมดุลในร่างกายไม่ต้องตกใจมันไม่ฆ่าคุณหรอกถ้าคุณไม่กินน่ะคุณจะแย่ก็เลยดีขึ้นพอดีขึ้นก็โอเคดีใจแล้วก็เวลาที่เขาอาบน้ำเนี่ยเขาบอกเมื่อก่อนนี่จะกลัวน้ำบ้า กลัวกลัวน้ำเหมือนหมาบ้า